สวัสดีนะคะเพื่อนๆก็ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะสองห้าหกสามนะคะเอ่อคลิปนี้นะคะแม่หมอโซก็จะมาทำคลิปของเดือนมิถุนายนให้นะคะซึ่งถ้าใครสนใจในคลิปเรื่องการดูดาวเนี่ยเราจะเช็คดวงดาวประจำเดือนนั้นๆนะคะแล้วก็คำแนะนำให้กับไพ่ที่มาจากไพ่นะคะให้กับคนสิบสองราศี ของมิถุนายนแม่หมอทำไปแล้วนะคะซึ่งมันจะเป็นการรวบระหว่างเดือนพฤษภากับมิถุนาเดี๋ยวจะแปะ playlist ข้างล่างให้นะคะสามารถไปดูได้เลยนะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาเป็น topic พิเศษนะคะของเดือนมิถุนายนนะคะจะมาดูกันว่าเดือนมิถุนายนนี้นะคะมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาเราไหมมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นขึ้นบ้างนะคะซึ่งก็จะเป็นได้ทั้งการงานการเงินความรักก็แล้วแต่ไพ่ที่จะปรากฏนะคะเดี๋ยววันนี้ให้เพื่อนๆเลือกจากคริสตัลที่เตรียมมาให้นะคะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเป็นคลัสเตอร์แบบนี้นะอันนี้ชื่อว่า อะโพพาไลต์ นะคะ อ่าถ้าใครชอบอันนี้นะคะสำหรับเดือนมิถุนายนสองห้าหกสามที่จะมาถึงนี้นะคะ อะโพพาไลต์ อันที่สองนะคะก็จะเป็น เรนโบว์ ฟลูออไรด์ นะคะเป็นรูปไข่หินรูปไข่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยเขาจะเป็นหลายสีมันจะมีทั้งสีเขียวสีม่วงนะเป็นเหมือนรุ้งๆประกอบกันอย่างนี้นะคะใครชอบอันนี้ก็เลือกอันนี้อันที่สามเป็นรูป sphere ค่ะเป็นกลมๆแบบนี้อันนี้คือ pink ทัวมาลีนนะคะก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะสีมันจะออกแบบเข้มๆออก ruby นิดนึงนะคะ pink ทัวมาลีนนะคะเรามาถามกันว่ามิถุนายนเนี่ยเออจะมีอะไรเกิดดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะไพ่จะให้แนะแนวอย่างไรเดี๋ยวเจอกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกหินคริสตัลอันนี้นะคะ อะโพพาไลต์ นะเรามาดูกันว่ามิถุนายนนี้นะคะจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะวันนี้ก็จะใช้ไพ่ชุดนี้นะหน้าไพ่เขาจะแบบยาวยาวมากกว่าฝ่ามืออีกนะคะถ้าเพื่อนๆได้มาหรือได้ไพ่ลักษณะ shape แบบนี้มานะคะมันอาจจะสับ ยากหน่อยบางคนก็อาจจะสับแบบตั้งๆแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเราจะ เป็นแบบกรีดกรีดไพ่แบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวแม่หมอขอกรีดนิดนึงนะคะเอาล่ะเรามาดูกันนะคะเดือนนี้นะคะของเพื่อนๆเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะมิถุนายนนะคะวันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ Pick a Crystal นะคะให้เราเลือกจากหินเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะคุณได้ไพ่สามไม้หัวกลับ ใบที่สอง The Tower โอ้ว้าว ใบที่สาม The Sun ใบที่สี่ The Empress นะคะ โอเคค่ะ ถามว่าเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอใช้ไพ่เอ่อ Oracle หยิบให้เพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ เดือนนี้จะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้าง Exchanging gifts อ่า แล้วก็จะมีไพ่อันนี้ด้วยนะ โอเค perfect timing นะคะ เดี๋ยวขออีกชุดหนึ่งนะคะ จะเป็นไพ่เอ่อ Oracle ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ ก็จะพยายามอ่านให้มันตีความครอบคลุมในหลายๆบริบทนะคะ ก็ไพ่ทาโร่เนี่ย ข้อดีของเขาคือมันจะอ่านเป็นเรื่องไหนก็ได้อะนะคะ ก็ลองดูว่าคุณจะสามารถเอาไปปรับใช้ได้อย่างไรบ้างนะคะ Keep an open mind อ่ะ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะคะ อืม อ่า โอเคค่ะ ก็จะบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี้ยนะคะ เอ่อ ขอพูดในเรื่องของการงานก่อนละกันนะคะ เอ่อ สิ่งที่จะบอกเลยเนี่ย ถ้า ถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานเนี่ย ไพ่สามไม้ อันนี้นะคะ Three of Wands สามไม้หัวกลับแบบนี้นะคะ เอ่อ กับ Tower เนี่ย แม่หมอต้อง ต้องบอกว่า อ่ะ คุณ เอ่อ เดือนนี้นะ อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนของเรานะคะ มีความเตรียมพร้อมในการปรับเปลี่ยนแผนของเราหรือสิ่งที่มันแบบว่าไม่คาดคิดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ข้อดีก็คือเขาบอกว่ามันจะมีคนมาช่วยคุณนะคะ มีไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ Empress เนี่ยเป็นลักษณะคนที่มาช่วยเนี่ยหรือมาเกื้อหนุนเรามา support เราเนี่ยเป็นใครนะคะ Empress แน่นอนมันเป็นไพ่ดาวศุกร์เป็นไพ่ผู้หญิงนะคะ มันสามารถได้เริ่มตั้งแต่ว่า คุณแม่ของคุณก็ได้แบบนี้นะคะ หรือคนที่คุณนับถือนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอันนี้จะหมายถึงคนที่คือจะไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กแบบว่ายี่สิบต้นๆอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ไพ่ Empress มันจะเป็นไพ่ผู้หญิงที่มีอายุหน่อย แล้วก็มีการเงินดีในแง่ที่ว่าเออสุขสบายชีวิตสุขสบายนะคะ หรือคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ อุปถัมภ์เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะไพ่มันขึ้นผสมผสมกันนะ เดือนนี้ถ้ามันมีความยากลำบากมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว นะเอ่อเรื่องที่ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไพ่สามไม้เนี่ยทำธุรกิจของเราเองเล็กๆแบบนี้นะคะ มันก็ต้องบอกว่าเอ่อ การการเริ่มต้นหรือการพยายามผลักดันในเดือนนี้ต้องบอกว่าเออมันยากนิดนึงนะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นลักษณะที่คุณต้องถ้าไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวแต่เป็นงานที่คุณต้องทำร่วมกับผู้อื่นเนี่ยคุณก็จะมีสิ่งที่ต้องระวังคือจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ หรือคนที่เป็นหุ้นส่วนหรือเอ่อเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหมือนกับว่าเอ่อ ไพ่ไพ่มันบอกว่าระวังคนที่เข้ามายื่นมือหรือมีส่วนร่วมมีส่วนในเรื่องนี้นะคะ บอกว่ามันมันเหมือนกับว่าคิดไม่ค่อยซื่อกับเราเนี่ย เพราะมันมี Tower ขึ้นมา เหมือนมีปัญหาแบบว่าเอ่อมีเรื่องไม่คาดคิดต่างๆขึ้นมา ซึ่งบางทีอ่ะเขาบอกว่าคุณอ่ะมองคนดีเกินไป มองคนในแง่ดีมากเกินไป คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ได้ไพ่ Oracle อันเนี้ย Exchanging Gift มันแปลว่าแลกเปลี่ยนกันมันไม่มีใครที่เข้ามาแบบฟรีๆ โดยไม่หวังผลประโยชน์นะคะ แต่จริงๆ สิ่งที่จะช่วยคุณได้เนี่ย แน่นอนคุณสามารถได้รับคำแนะนำหรือคำปรึกษาจากคนที่เป็นบุคคลที่เป็น Empress คือผู้หญิงเป็นคุณแม่หรืออะไรต่างๆ เนี่ย เขาน่าจะเข้ามาช่วยดูช่วยช่วยคิดวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะ หรือถ้ามีปัญหาติดขัด คนนี้ก็จะจะมาช่วยหรือเกลี่ย หรือพยายามที่จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันบรรลุมันลุล่วงหรือแก้ไขได้สำเร็จ ต้องบอกว่าเป็นไพ่ช้าๆหมดเลยนะของของเราเนี่ยนะคะ ถามว่าเออมันแย่มากไหมมันก็ไม่เชิงแต่ไพ่ Empress อย่างไรเสียเป็นไพ่ดาวศุกร์มันเป็นไพ่ที่ไม่ได้รีบร้อนนะคะแล้วช่วงเดือนมิถุนาดาวศุกร์ยังถอยหลังอยู่ คุณจะต้องรอไปถึงประมาณปลายเดือนมิถุนายนเลยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยพลังของเขาถึงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถามว่ามันค่อนข้างกึ่งๆ มันก็ไปได้ไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าติดปัญหาก็จะเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาช่วยเราแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ข้อควรระวังอีกนิดนึงก็คือภาวะความแบบว่า เหนื่อยๆเฉยๆหรือว่ากระตือรือร้นน้อยนะคะ งานหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เสร็จตามที่เรา ตั้งไทม์ไลน์เอาไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังถือว่าพอไปได้พอไปได้บ้างนะคะ เรื่องการเงินเรื่องการเงินหลังจากที่ฝืดมาเนี่ยครั้งหน้านะคะ หรือไม่ได้รับมา มันเริ่มดูสดใสขึ้นแล้วนะคะ ในเดือนในเดือนมิถุนายนอันนี้นะคะ Empress จริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้ มันมีนัยยะอย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วคุณอาจจะ มีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาเหมือนเหมือนได้กินเงินปันผลหรือว่าออกเป็นเป็นแบบว่าลูกเอ่อไม่ใช่เงินออกลูก <laughs> คือแบบว่าเป็นเงินปันผลปันผลเอ่อดอกเบี้ยอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ที่จะเข้ามาเนี่ยได้แบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็แม้เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราหวังเนี่ยเขาบอก perfect timing นะคะคือเอ่อรอจังหวะรอเวลานิดนึงแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องความรักล่ะถามว่ามันมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างไหมคะซึ่งอันนี้นะคะแม่หมอจะบอกว่าถ้าใครเนี่ยอยู่ใน เอ่อถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ ต้องบอกว่า มีมือที่สามมี third party หรือสถานการณ์ความรักที่มันมีคนเนี่ยพยายามเข้ามา พยายามเข้ามาเอ่อแทรกความสัมพันธ์ของคุณที่คุณมีกับคนรักอยู่แล้วเนี่ยแม่หมอก็เห็นว่าคนนั้นเนี่ยก็น่าจะเหมือนเหมือนไพ่มันออกแนวแบบ แพ้ภัยตัวเองอะแพ้ภัยตัวเองนะคะแล้วก็บางทีแนวทางที่จะให้เนี่ยคุณอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงแบบเหนือเหนือใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะดูแล้วสถานะของเราเนี่ยก็ยังก็ยังเอ่อมั่นคงอยู่นะคะดูแล้วเนี่ยมี The Sun The Empress อะไรแบบนี้นะคะโดยเฉพาะถ้าใครที่เป็นลักษณะเป็นครอบครัวนะคะคุณคุณเป็นคุณแม่เนี่ยสมมุติถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วดูอยู่เนี่ยนะมีลูกด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เอ่อคิดว่าอันเนี้ยมันยังต้องต้องใช้ความใจเย็นเนอะอย่าไปอย่าไปแตกหักหรือว่าถ้าเรื่องมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าโอ้ไปกันไม่ได้แล้วเนี่ยคนที่เข้ามาเหมือนเป็นแบบพวกป่วนๆมากกว่าแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดนะคะคุณเป็นคนโสดเนี่ยไพ่แบบนี้มันบอกว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องอยู่นะคะเอ่อเป็นลักษณะที่ว่าเขายัง เอ่อ เรายังไม่ได้เป็นเป็นคนที่เขาหรือหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่แน่นแฟ้นมันยังไม่ได้เอ่อมันยังไม่ได้มีจุดเคลียร์พอที่ว่าเอ้ยเราจะมาคบกันแล้วนะคะเขาว่าเห็นว่าเขาก็ยังเลือกอยู่ตัวคุณก็ยังเลือกอยู่จริงๆอ่ะไพ่มันบอกว่ามันเปิดโอกาสมันบอกว่ามันเหมือนกับบอกว่าคุณเดือนนี้นะคะถ้าคุณยังเจอคนหรือเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่าคุณยังมีโอกาสอื่นที่ดีกว่านี้อีกนะเนี่ยค่ะข้อดีของเดือนนี้ก็คือว่า keep an open mind คือเปิดใจให้กว้างแบบนี้นะคะไพ่ Empress มันหมายความว่าถ้าเราเราเนี่ย เอ่อเหมือนมีเคล็ดลับนิดนึงว่าเออถ้าเราหมั่นดูแลตัวเองนะคะรูปร่างหน้าตาหรือทำตัวเองให้ fresh ให้สดชื่นเสมออะไรแบบนี้นะคะพยายาม keep positive เนี่ยนะคะ perfect timing เลยนะคะเวลาที่เหมาะสมคนที่ใช่กำลังจะมานะคะเอ่อถ้าคนนี้ที่คุณคบคบอยู่หรือคุยคุยอยู่มันไม่ work เนี่ยมันมีไพ่ Tower ขึ้นมานะคะเอ่อหรือแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราพลาดโอกาสไปไพ่บอกว่าไม่ค่ะมันจะยังมีโอกาสใหม่เข้ามาให้กับคุณอยู่แบบนี้นะคะแนวทางก็คือ keep an open mind นะบอกว่าเปิดใจให้กว้างนะ soulmate เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณตั้งสเปคหรือที่คุณยึดติดไว้อยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยในเรื่องความรักของคุณอ่ะไพ่มันบอกว่าให้เปิดโอกาสให้ตัวเองนะ keep positive นะคะไม่ว่าตอนนี้จะเจอเจอแบบว่าสถานการณ์ที่ไม่ค่อยไม่ค่อย สบอารมณ์เราเท่าไหร่อย่างเงี้ยอย่าเอาเวลาไปทุ่มให้กับคนที่เขาไม่ไม่ค่อยเคลียร์แบบนี้เพราะมันบอกว่ามันมีคนที่ไม่ชัดเจนอยู่กับคุณอยู่ด้วยหรือทำเราเหมือนเป็นตัวเลือกอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีโอกาสอื่นที่ดีกว่านี้สำหรับคุณนะคะเนาะแม่หมอก็เลยคิดว่าอันเนี้ยนะมันเป็น มันเป็นสิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่มันอาจจะแฝงอยู่ในสถานการณ์ที่ตอนนี้อาจจะยากลำบากหรือท้าทายสำหรับคุณนะคะ ดูแล้วไพ่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าน่ากลัวหรือแย่มากนะ แม้ว่ามันจะมี The Tower เนี่ยนะคะ แต่มันก็ยังลงลงไพ่ที่ดีให้คุณสำหรับคุณอยู่แบบนี้นะคะ ก็โชคดีนะคะ หวังว่าคนที่เลือกกองนี้นะ เดือนมิถุนายนจะมีความสุขกันนะคะ โชคดีค่ะ มาถึงเพื่อนๆนะคะที่เลือกหินอันนี้บ้างนะ อันนี้เป็น Rainbow Fluorite นะคะ เป็นแบบรูปทรงไข่แบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม นะคะ ของเพื่อนๆเนี่ย จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรดีๆเข้ามาบ้างไหมนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยหลายคนบ่นมากเลยนะคะ ว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะ การงานการเงินความรักเนี่ยมันดูแบบตึงไปหมด มันดูมีอุปสรรคไปหมดแบบนี้นะคะ เรามาหากันดีกว่าว่าเอ่อเดือนมิถุนายนนี้มันจะมีแง่คิดอะไรดีๆ หรือมุมมองดีๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ เอาล่ะ หยิบเลยนะ เอ่อเพื่อนๆได้ไพ่ Princess of Hearts นะคะ ไพ่ใบแรก เอ่อ Princess of Hearts โอ้ ไพ่สวยมากๆเลย โอ้ เอ่อ อันที่สอง Prince of Pentacles นะคะ Prince of Pentacles เอ่อ ไพ่ชุดนี้เขาจะทำเป็นแบบรูป ทรง ผืนผ้าแบบนี้นะ มันก็จะยาวๆนิดนึง Seven of Pentacles เหรียญหมดเลยนะคะ อ่า เดือนนี้นะคะเพื่อนๆ เดือนนี้สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แม่หมอเห็นว่า เอิ่ม แน่นอนล่ะนะคะ สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณ เอิ่ม ทุ่มเทพลังงาน เอ่อ หรือรออยู่ทำอยู่มุ่งมั่นทำอยู่นะ เอ่อ มันจะออกดอกออกผลนะคะ อย่างน้อยๆเลยนะคะ อย่างน้อยๆเลยเนี่ย คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญแบบนี้นะคะ Ace of Pentacles อย่างน้อยๆเลยนะ คุณน่าจะได้เงินนะ อันเนี้ยไพ่อันเนี้ยเงินก้อนนะคะ ถามว่าก้อนเยอะไหม แม่หมอคิดว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณรู้สึกชื่นใจ รู้สึกเบาใจขึ้น อ้อ อย่างน้อย มันก็ยังมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง อย่างเงี้ยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มี Princess of Heart ด้วยนะคะ คนที่ให้โชคให้ลาภคุณเนี่ย ในเดือนมิถุนายนเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะ เป็นเด็กในบ้านก็ได้นะ เป็นเด็กในบ้านหรือว่าเป็น เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรา เหมือนกับว่า เอ่อ เอ่อ เป็นคนที่แบบ มี junior เรียกว่า junior junior กับเราแบบนี้ได้นะคะ เอ่อ หรือจะนำพาข่าวโอกาสดีๆเข้ามาให้ หรือหยิบยื่น เขาไม่เชิงหยิบยื่นโอกาสนะ แต่เหมือนโอกาสมันจะผ่านมาทางคนคนนี้นะคะ แล้วก็มี Prince of Pentacles เนี่ย เป็นไพ่อัศวิน อัศวินเหรียญนะคะ หลายคนเนี่ยถ้าตอนนี้มีมีในเรื่องของการพยายามอยากจะกู้เงินหมุนเงินนะคะ ถามว่าได้ไหมแม่หมอคิดว่าน่าจะได้มาสักก้อนหนึ่งนะคะ เพื่อมาเพื่อมาต่อยอดเพื่อมาเอ่อต่อทุนเดิมแบบนี้นะคะ หรือถ้ามันไม่ได้เป็นลักษณะที่แบบว่าเอ้ยเกี่ยวข้องกับเงินหรืออะไรเลยนะคะ ก็คิดว่าคุณจะได้ของขวัญหรือของถูกใจนะคะในเดือนนี้นะคะ ได้รับของฝากก็ได้หรือเป็นตำแหน่งก็ได้นะคะ มันเป็นจุดหรือเป็นการจุดเริ่มต้นในการทำ เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจของเราแบบนี้ได้นะคะ ซึ่ง ทีนี้นะคะถามว่าในในอาชีพหรือสิ่งที่คุณอยากจะตั้งใจทำอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรได้นะคะไพ่พวกนี้ถ้าใครที่อยู่ในสายของการอยากจะขายของเอ่อขายของสวยงามนะคะขายพวกเครื่องประดับ แบบนี้นะคะหรืองานพวกแบบว่างานประดิษฐ์หรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ก็จะเริ่มต้นในในแนวนี้ได้แบบนี้เหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ย ถ้าใครที่ไม่ได้แบบขายอะไรเลยไม่ได้มีแบบเป็นแค่แบบพนักงานธรรมดาเป็นลูกจ้างแบบนี้นะคะแม่หมอคิดว่ามันอาจจะมี โอกาสดีในเรื่องการงานเข้ามาให้เรานะคะเช่น ได้รับการตบรางวัลเล็กๆน้อยๆถึงขั้นโปรโมทโปรโมชั่นเลยไหมอาจจะไม่นะคะแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นจุดเริ่มต้นของงานใหม่นะคะของโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ยก้าวก้าวหน้าไปได้นะคะไพ่บอกว่าถ้าใครอยากจะเก็บเงินนะคะเออคุณอาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยเดิมเลิกแบบว่าบางทีตั้งใจเก็บแหละตั้งใจเก็บแต่ว่า มันไปเจอของยั่วยวนใจอะไรแบบนี้มันก็เลยแบบใช้ตามใช้ตามใจของเราอย่างนี้ได้ถ้าอยากจะเก็บให้ไปซื้อพวกของมีค่านะคะพวกของมีค่าเอาไว้แบบทองเอ่อเครื่องประดับมีค่าหรือว่าอะไรที่มันเป็นของแบบนี้เก็บไว้ได้นะคะเนาะเออทีนี้มาในเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรักเนี่ยเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะคะไพ่เนี่ยมันมันเหมือนกับว่าค่อยเป็นค่อยไปอาจจะเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยกันอยู่ในลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะคืออีกฝ่ายนึงนะหรือไม่คุณเองก็เป็นคนที่แบบว่าขี้อายมากๆการแสดงออกหรืออะไรเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะกว่าจะพูดกว่าจะคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านะคะมันมีวิธีแสดงอันเนี้ยมันบอกว่ามันมีวิธีแสดงออกอื่นๆได้เช่นแสดงความห่วงใยอย่างอื่นได้เช่นเอาขนมไปให้เอาของไปให้คุณอาจจะได้รับสิ่งนั้นจากคนที่คุณคุยอยู่หรือชอบอยู่แบบนี้ก็ได้มันเป็นเหมือนการบอกทางอ้อมอะว่าเราอะรู้สึกดีๆนะมันจะได้แบบเหมือนไม่เขินกันเกินไปแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอันที่สองเนี่ยถ้าเป็นลักษณะคนที่คบกันอยู่แล้วนะคะคบกันอยู่แล้วเนี่ยเออดูแล้วไพ่ไม่ได้ดูหวือหวา ไพ่ไม่ได้ดูหวือหวาหรือโรแมนติกหรือว่าแบบอะไรนะคะ แต่ดูแล้วเขาก็ มันจะออกแนวว่าเขาไม่ค่อยพูดนะคะ แต่ความรู้สึกเขาหรืออะไรเนี้ยแม่หมอคิดว่ามั่นคงดี เขาก็อาจจะเอาของเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณทำให้คุณรู้สึกสดชื่น happy อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะเนาะถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าใครถามเรื่องบุตรเรื่องลูกแบบนี้นะคะ จริงๆมันมีเกณฑ์นะ มันมีเกณฑ์ได้เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะมีการคิด หรือพยายามในเรื่องการอยากจะมีมีน้อง มีลูก มีบุตรอยู่แบบนี้นะคะ เอ่อเนาะสำหรับเดือนนี้แม่หมอก็คิดว่าเนี่ยแหละนะคะสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะ มันจะมีเรื่องดีๆ ความรู้สึกสดชื่นหรือได้รับของถูกใจในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวขอหยิบไพ่ Oracle นิดนึงนะคะไพ่ Oracle ของคุณนะคะ ได้ไพ่ By the Book ได้ไพ่ Very Soon แล้วก็ได้ไพ่ if you believe นะคะไพ่ by the book เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะเออค่อยๆทำของเราไปแบบนี้นะคะเออคุณอาจจะรู้สึกว่าผลสำเร็จหรือสิ่งที่ต้องการมันมาช้า แต่ไพ่บอกว่าเหมือนคุณ take time ค่อยๆทำไปทำตาม step ทำตามเอ่อตำราไพ่ใบนี้ตรงๆทำตามตำรานะไม่แตกแถวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลดีๆ ที่เป็นจุดก่อเกิดเริ่มต้นของผลดีๆ มาให้กับเรานะคะเนาะไพ่ก็ยังย้ำเตือนด้วย if you believe ถ้าเรามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธานะคะ แล้วก็ในเรื่องความรักไพ่ก็ดูสดใสนะ very soon นะคะ มันมันบอกว่าเออเร็วๆนี้นะคะ ก็จะสมหวังหรือว่า ดูแล้วสิ่งที่สถานการณ์ความรักตอนนี้อาจจะไม่น่ากังวลนะนะคะ สิ่งที่จะบอกหรือจะเตือนก็คือแค่ความใจร้อนเท่านั้นเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมมันช้าทำไมมันเนิบนะคะ ลองมองดูพฤติกรรมอื่นๆ การกระทำอื่นๆ ที่มันเป็นการบอกว่า เอ้ย อันนี้มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแสดงความรู้สึกได้เหมือนกันนะคะ ก็โชคดีนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนที่เลือกเอ่อ Rainbow Fluorite อันนี้นะคะ มีความสุขมากๆในเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ อ่ามาถึงเพื่อนๆที่เลือกเอ่อหิน sphere อันนี้นะคะ อันนี้เป็น pink tourmaline นะคะ ใครชอบ pink tourmaline นะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ จะมีเรื่องอะไร มีสิ่งดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม นะคะ ใครที่เอ่ออยากจะดูเอ่อพวกเรื่องดวงดาวอัปเดต แล้วก็การหยิบไพ่แบบ สิบสอง ราศีที่แตกออกเป็น สิบสอง ราศีเนี่ย ไปดูได้ในคลิป playlist ที่แม่หมอแปะให้ในในลิงก์อันนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยว่าเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือก ทัวร์มาลีน pink tourmaline นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคืออะไร ใบแรกคือได้ไพ่ The Lovers นะคะ เป็นไพ่คู่รัก ไพ่ใบนี้ชื่อว่าไพ่คู่รัก ใบที่สอง Seven of Swords สวยดีเนาะชุดนี้นะคะ ใบที่สาม Prince of Wands อืม แล้วก็ใบที่สี่ได้ไพ่ King of Hearts Reverse อือฮึ เดือนนี้นะคะถามว่าสิ่งดีๆอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะได้ไพ่แบบนี้แม่หมอจะพูดไปเลยว่า มันเป็นสิ่งดีไหมถ้าพูดถ้าพูดไปเลยว่าเป็นเป็นสิ่งดีนะก็คิดว่ามันไม่จริงขนาดนั้นนะคะแต่ของคุณน่ะเดือนนี้มันบอกว่าเดือนนี้นะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างให้เราต้องตัดสินใจนะคะเดือนมิถุนายน ข้อดีของคุณคือเซนส์ของคุณนะคะเซนส์หรือความรู้สึกสัญชาตญาณลึกๆของคุณน่ะมันกำลังเตือนคุณน่ะว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลมีอะไรบางอย่างที่ คุณรู้สึกว่ามันแปลกๆมันทะแม่งทะแม่งมันมันมีใครแบบ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าแบบนี้นะคะซึ่งอ่ะแล้วก็มีไพ่ Prince of Wands ขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ไพ่ ราชาถ้วยหัวกลับนะคะคือข้อคือในในเดือนนี้นะคะแม่หมอเห็นว่าสัญชาตญาณหรือความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันไม่เหมือนคนเหมือนคนแบบมีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจอยู่ลึกๆมันบอกไม่ถูกแบบเนี้ยไอ้สัญชาตญาณเหล่านั้นแหละมันจะเป็นช่วยให้มันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยมองทะลุถึงเจตนาของ คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะคะซึ่งมันบ่งบอกว่าคนที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะธาตุน้ำเนี่ยก็ได้แก่คนที่เป็นพวกถ้าถ้านับตามราศีนะมันก็จะเป็นพวกกรกฎพิจิกมีนแบบนี้ได้ถ้าเราไม่ได้รู้ราศีหรือลัคนาของเขาดูลักษณะแบบนี้นะคะว่าคนที่เหมือนกับบุคลิกภายนอกโปรไฟล์ท่าทางน่าเชื่อถือมากใช้คำพูดเก่งวาทศิลป์เก่งดูใจดีถามอะไรก็ yes ตลอดแบบได้เลยเดี๋ยวจัดการให้แบบว่าป๋าตลอดนู่นนี่นั่นแบบเนี้ยนะคะเอ่อซึ่ง อันเนี้ยนะคะถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยคุณต้องสงสัยไว้ก่อนแล้วว่าเอ๊ะจะทำได้อย่างที่พูดจริงเปล่ามันดีเกินจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะในเรื่องงานน่ะแม่หมอเห็นว่าคุณอาจจะมีปัญหากับหรือทำงานกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่เขาแบบมีทิศทางไม่ชัดเจนเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอ่อเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องคอยคอย ตั้งรับคอยรับมือคอยแก้สิ่งที่มันเป็น last minute หรือนาทีสุดท้ายแบบนี้ตลอดซึ่งถ้าเราทำงานร่วมกับคนที่ทิศทางไม่ชัดเจนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเนี่ยมันก็จะเหนื่อยสำหรับคุณใช่ไหมคะซึ่ง ไพ่แบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าถ้าคุณได้ไปร่วมงานกับเขาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเอาเอาแต่ประโยชน์อะเหมือนกับว่าเอาแต่ประโยชน์จากเราเป็นคนที่แบบว่าทะเยอทะยานใช้ความคือถามว่าฉลาดไหมฉลาดถ้าใครที่ไทยที่แบบ เก่งเก่งในเรื่องการวางแผนแต่ว่าแกมโกงแบบนี้แน่นอนแหละเขาเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะซึ่งเออเราอาจจะมีปัญหากับคนที่ท่าทางเหมือนจะดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าไว้วางใจเลยนะอันเนี้ยไม่น่าไว้วางใจแล้วก็ สามารถที่จะทรยศหรือหักหลังนะคะเอ่อสิ่งที่จะต้องเตรียมคือถ้าคุณจะต้องมีการเซ็นสัญญาหรือทำงานเกี่ยวกับเอกสาร เกี่ยวกับสาร paper หรืองานที่เป็นโปรเจกต์ที่มันต้องมีรายละเอียดเนี่ยกับคนนี้คุณต้องเตรียมเตรียมความพร้อมในเรื่องเอกสารสัญญา มีไพ่การเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องเตรียมพร้อมในการเซ็นสัญญาเอกสารให้ดีเพื่อที่จะไม่ได้เสียรู้คนคนนี้นะคะ มันไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราเราจะต้องเสียรู้หรือเราจะต้องแย่แน่ๆเลย ถ้าเราเจอแบบนี้นะคะเนี่ยเออแต่ไพ่บอกว่าเออเราต้องมีมีสติมีสมาธิและตั้งตั้งรับให้มั่นเหมือนกันนะคะไพ่ไพ่ here and now แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย คนเนี้ยนะคะเเขาอาจจะ promise คุณว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเราทำแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวอนาคตจะได้แบบนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ คุณไม่ควรที่จะไปหลงเชื่อนะคะ คุณควรจะมองว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยมันได้อะไรบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างจริง ๆ หรืองานปัจจุบันที่จะต้องทำจริง ๆ here and now หมายถึงปัจจุบัน เขาอาจจะหยิบยกขายฝันเยอะนะคะ คนแบบนี้เนาะเอ่อแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ระวัง อืมได้ไพ่ let go เรื่องของการเงินนะคะ แม่หมอคิดว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเสียเงิน เสียเงินโดยไม่จำเป็นนะคะควรจะถามว่า เอ้ยนี่มาดูแบบว่า มาดูว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ อันไหนคือสิ่งดีใช่ไหมคะ สิ่งดีคือแม่หมอคิดว่าคุณมีความระมัดระวังตัวนะ มีความระมัดระวังตัว เพราะไพ่มันบ่งบอกว่าคุณไม่ได้ไว้ใจคนคนนี้อยู่แล้วนะคะ คุณไม่ได้ไว้ใจคนคนนี้อยู่แล้ว แล้วก็ ไพ่มันบอกว่าบางที คือมันมีไพ่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อัศวิน อ่า Prince of Prince of Wands เนี่ย มีไพ่อัศวินไม้อยู่อยู่ในตำแหน่งของตัวคุณเองเนี่ยนะคะ จริงๆคุณรู้แหละนะ หลายสิ่งหลายอย่างกำหนดการเงินล่าช้า สภาพแวดล้อมการทำงานมันยังไม่เอื้อกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องใช้แนวทางเอาเอาที่มันเห็นผลที่มันเห็นตรงหน้าจริงๆก่อนนะคะ แล้วก็ let go ปล่อยอะไรที่มันแบบบางทีเป็นการพูดเกินจริงขายฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณยังไม่ไว้ใจยังไม่แน่ใจ คุณอย่าไปเสียดายโอกาสนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักเนี่ยไพ่แบบนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนโสดนะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ แต่คุณก็สงสัยแหละแม่หมอคิดว่าคุณมีความระมัดระวังตัวนะคะ ไม่ได้ไว้ใจคนคนนี้คนคนที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเจ้าชู้เลยนะ อันเนี้ยเจ้าชู้ตัวพ่อเลยด้วยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยทำให้คุณสงสัยว่า เอ๊ะเขาก็ต้องมีคนอื่นมีคนคุยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งแม่หมอดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนโสดที่ที่มีคนคุยในลักษณะแบบนี้นะคะ ลองดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันมี chemistry คือมีแรงดึงดูดต่อกันเนี่ย มัน คุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดีอ่ะ หลายคนเนี่ยมันบ่งบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเจอคนที่ใช่แล้วเราอยากจะมีแฟนเนี่ยไพ่ใบนี้แต่ถามว่าเวลาได้ Lover จะได้จะได้แฟนเลยไหมไม่ไม่ไม่จำเป็นนะคะไม่จริงด้วยนะคะซึ่งไพ่บอกว่าคนที่เข้ามาตอนนี้ยังไม่ค่อยโอเค เหมือนเข้ามาจริงๆแล้วหวังผลประโยชน์อื่นๆ หรือมีการใช้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณมากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณคุยกันแบบผ่านทางออนไลน์ หรือยังไม่ได้เจอตัวแบบนี้ก็ต้องก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะเนาะ สำหรับคนที่มี relationship มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยนะคะไพ่มันบ่งบอกว่าเอ่อตอนนี้แฟนอาจจะรับมือยากนิดนึงแฟนเหมือนกับเอาแต่ใจเอาแต่ใจไม่ค่อยรับฟังนะคะ หรือบางที บางทีเราไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนวทางมันเหมือนกับว่า ถ้าจะถ้ายังยังอยากจะแก้ไขความเข้าใจผิดกันเนี่ยเราอาจจะต้องง้อเยอะๆ คือคนนี้อาจเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเหตุผล เท่าไหร่นักนะคะ เขาก็ไม่ค่อยฟังเหตุผลด้วยแต่มันเหมือนมันต้องใช้ความพยายาม หรือจริงๆแล้วอาจสามารถมีคนที่เป็นคนที่เป็นตัวกลาง คนกลางเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยคนที่คนคนนี้ราชาถ้วยราชาถ้วยหัวกลับฟังนะคะ เข้ามาช่วยเข้ามาไกล่เกลี่ยแม่หมอคิดว่าพอมันมาเจอ Lover ไพ่ Lover ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆเดือนนี้ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยบางทีอาจจะใช้อาจจะใช้เรื่อง logic หรือเหตุผลเนี่ยไม่ได้มากนะ ต้องใช้ต้องใช้ลูกตื้อหรือใช้แบบให้พยายาม เอาอกเอาใจหรือพยายามให้เขาแบบใจเย็นลงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คิดว่ายังยังพอไปได้อยู่เหมือนกันนะคะอ่ะลองดูนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ขอให้เดือนมิถุนายนนี้ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นไปได้อย่างด้วยดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาดูแม่หมอโซ สวัสดีค่ะ